สวัสดีครับผม มาพบกันในคลิปแนวทางจีนภาคเช้านะครับ ประจำวันพุธที่เจ็ดนะครับ สำหรับจีนเมื่อวานที่คิดจากตัวปิดเช้าตัวเปิดเช้าเด่นมานะครับ เจาะ สี่เจ็ด นะครับ ก็ ยังไงวันนี้เช้านี้ลุ้นกันต่อครับ สำหรับเปิดเช้าเปิดที่ลบครับ ห้าเก้าแปดแปด สี่ นะครับ ห้าเก้าแปดแปด สี่ แต่ตอนที่ผมคิด ตอนที่ผมคิดเขาขึ้นบวกนะครับ ขึ้นบวกได้ประมาณกี่จุดเนี่ย ขอดูแป๊บนึงนะครับ บวกประมาณสิบกว่าจุดแล้วนะ แล้วผมก็เลย ผมก็เลยคิดที่บวกนะครับ ผมก็เลยคิดที่บวก ก็เช้านี้เด่นสุดจับได้จากตัวเปิดคือ สี่ ครับ และถ้าสี่จะมากับสองนะครับ ก็ ผมดูแป๊บนึงนะครับ ห้าสี่เจ็ดสองครับ แปดสี่ หกสี่แปดสอง แล้วก็ สองสี่ แปดสี่ ตัวเปิดเนี่ย เพราะว่าเขาเปิดลบแต่ขึ้นบวกนะครับ โอเค ร้อย จากตัวเปิดที่สังเกตดูเขาหาม เขาเบิ้ล สามแปดแปดสาม สี่ ขอดูแป๊บ โอเคครับ มันแปดครับ สามตัวครับ แปดห้าสี่ แปดหกสี่ แปดสองสี่ แปดแปดสี่ แปดสี่สี่ แปดแปดสอง แปดสองสอง แล้วก็แปดเจ็ดสองครับ สำหรับจีนภาคเช้าได้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเขาลงลบเหมือนเดิมก็ <laughs> นั่งดูครับ หรือเบาๆไปนะครับ แล้วเจอกันอีกที ห่างเสียงเช้าครับ สวัสดีครับ